See what comes my way, and I'm always lost.
สวัสดีครับวันนี้เราพบช่องแมวยิ้มอีกแล้วครับผม ตังน้อยกำลังแต่งตัวอยู่ครับตังทำไม ตังทำไมเออเนี่ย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 อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นเออเนี่ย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 เช้าอ่ะ นี่ครับคุณชายติมน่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 ติมมานี่ลูกมาติมครับเออ จอมอ้อนครับผมจอมอ้อน <laughs> จะเล่นหางพี่ติมจะเล่นหางพี่ติมจะเล่นหางพี่ติมครับ อืม <laughs> ดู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 เล่นหางพี่ติมเล่นหางพี่ติมครับผมติมขอเล่นหางหน่อยนะอืมโน่พี่ดำครับวันนี้พี่ดำอยู่ข้างล่างครับผม นี่ อ่ะตู้ไข่ไข่ <laughs> ไข่ไข่ไม่รู้ตังบอกไข่ไข่ไม่รู้ตังขอแต่งตัวก่อนอย่ากวน ตังรอกำลังแต่งตัวอยู่ครับผม ตังรอกำลังแต่งตัวอยู่ นี่ ติมชายติม <laughs> ติมไม่ครับ วันนี้ไม่มีอะไรเลยครับต้าอยู่นู่นครับต้าอยู่นู่นเดี๋ยวไปคุยกับต้าหน่อยครับผม ตาน้อย ตาครับตาอาการเป็นยังไงลูกบอกพ่อสิ อะทำหน้ายุ่งยุ่งนี่อ่ะดูหน้ายุ่งยุ่งเขานี่นี่ <laughs> หน้ายุ่งนี่นี่อ่ะ <laughs> ตาน้อยครับผมตัวการ์ตูนครับการ์ตูนการ์ตูนน้อยครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่ดำติมครับติมมาหาพ่อลูกมาเร็ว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  เอาเสียงไงเสียงไง นี่ นู่นนู่นเล่นกับต้าอยู่ต่างเล่นกับต้าอยู่ครับผมต่างเล่นกับต้า วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผม ถ่ายคลิปวันนี้น้องแมวมาให้ดูกันครับ น้องไม่มีกิจกรรมอะไรเลยวันนี้ <laughs> อากาศเย็นๆครับน้องเลยอยู่นิ่งๆครับผม เต็ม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 มานี่ลูกมา เต็มมานี้อ่ะ ไป นี่ นี่ครับผม ต่างมานี่มาเร็ว มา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 ติมมาแล้วติมมาแล้วครับผม ตามอีกแล้วครับตามอีกแล้วจะหนีคุณชายติมพ้นไหม หนีติมไม่พ้นเหรอวิ่ง <laughs> นั่นนั่นตามมานี่ ไม่เอาอ่ะวิ่ง <laughs> หนีไปไหนติมบอกหนีไปไหน ฮะ หนีติม <laughs> นี่เป็นอะไรที่ติดมากเลยครับผมนี่ หนีก็หนีไม่ได้ครับอ่ะหนีไปทางนี้ หนีทางนี้เออเจอเห็นพี่อ้วนเห็นพี่อ้วนอ่ะพ่อหนีดีกว่า ลังเลลังเลจะตามพ่อตามพี่อ้วนดีอ่ะอ่ะ เอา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  เอ๊ะตามพี่อ้วนตามพ่อดีเอ๊ะ อ่ะตามพ่อตามพ่อครับผมตามพ่ออ่ะมานี่มา ปีนมาเร็วเร็วเต็มเต็มครับ นี่เห็นอะไรเต็มเห็นอะไร นี่ครับผมโอ้ต้าต้าต้าดุม ต้าทำอะไรลูกนะ ต้าเริ่ม สัตว์แล้วนะต้าเนี่ยเป็นหนุ่มแล้วนะเนี่ยเนี่ยมกราปีหน้าเนี่ยทำหมันแล้วนะครับต้าน้อยเรา ทำหมันแล้ว แล้วก็สิ้นเดือนต่างๆก็ต้องไปฉีดยาอีกรอบนึงครับผม นี่ <laughs> มามาถูต่อเต็มครับ ต้าเอ้ย <laughs> ต้าเอ้ย <laughs> นี่ต้าน้อยเราครับผม ขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมสวัสดีครับ